Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามาเก็บนี่ค่ะมะเขือพวงเนาะ เนี่ยค่ะ ออกลูกเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะกำลังออก ลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยค่ะมีหมดเลยนะคะกำลังออกค่ะเนี่ยค่ะ ออกดอกก็มีนะคะ เนี่ยค่ะดูนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ได้โม้นะคะเนี่ย เนี่ยดกจริงๆค่ะ ข้างบนข้างล่างเนาะ เนี่ย มีหมดเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ ปีนี้ปีนี้ยอมรับว่าดกจริงๆค่ะ ออกเยอะมากเลย นี่ค่ะ แทบจะทุกกิ่งเลยนะคะเนี่ยค่ะ นะคะกำลังเริ่มออก เนี่ยค่ะ กิ่งนี้ก็ได้ค่ะกำลังออกดอกนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างบนข้างล่างมีหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ใบเขาจะบังเนาะเนี่ยค่ะ กินไม่ทันค่ะ ปีนี้นะก็คือมีทางเดียวค่ะ เก็บแช่แข็งไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะบังไว้เนาะเนี่ยดกจริงๆค่ะเนี่ยแทบทุกกิ่งเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ กิ่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยาวลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเก็บแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเขาแก่เดี๋ยวไม่อร่อยเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาเนี่ยค่ะ ได้มะเขือพวงมาเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ จะให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้คือเก็บมาจากต้นนะคะเนี่ยค่ะ ได้หนึ่งถาดใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ เก็บสองวันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้เยอะเลย แล้วทีนี้เรากินไม่ทันเนาะ เดี๋ยวสาจะพาเพื่อนๆทำว่ายังไงเราจะเก็บ มะเขือพวงไว้ได้กินทั้งปีเนาะ เดี๋ยวจะ แนะนำวิธีทำเนาะ ว่าทำยังไงเราจะเก็บได้กินทั้งปี
You'll be
นี่นะคะ เราก็เอาอย่างนี้นะคะ เราก็ปอกนะคะ ปอกควันเขาออกเนาะนะคะ อ่า เพราะว่าเวลาเราจะทำกับข้าวเนี่ย มันจะได้ง่ายนะคะ คือว่าถ้าเราล้างปุ๊บเนี่ย เราไปแช่ในช่องแข็งเนาะ มันก็จะสะดวกสบาย คือมันอ่ะ เราไม่ต้องเอามาแกะใหม่อีกรอบนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็แค่นี้นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้เนาะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามะเขือพวงเราจะหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปอกไปนะคะ เนี่ยค่ะ อยากจะทำเมนูไหนมันก็สะดวกสบายนะคะ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
แล้วก็เนี่ยค่ะนำมาล้างน้ำนะคะ เพื่อนๆล้างให้สะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะไปบรรจุใส่ถุงเนาะ แล้วก็แช่แข็งนะคะ หลังจากล้างน้ำนะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็มาใส่ถุงซิปล็อกนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เวลาเราจะทำกับข้าวเนี่ย เราก็ทำได้หลายเมนูนะคะ รสชาติก็ออกมาเหมือนเดิมนะคะ อ่า อันนี้มันจะสีจะช้ำหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่า แช่ตู้เย็นไว้สักสองสามคืนแล้วค่ะ กว่าสาจะมาแกะขั้วเขาออกเนาะ แต่มันก็ไม่เป็นไรค่ะ มัน
You'll be alright, alright, alright,
แล้วเราก็นำมาแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ช่องแข็งค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือพวงกินทั้งปีนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นของปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ยังเนี่ยเขียวสวยเหมือนเดิมนะคะ อ่า รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม อันนี้มะเขือพวงนะคะ ไม่ใช่อ่าถั่วลันเตานะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.